พี่น้องเอ้ย จ้างมาหลักไป ว่านั่นได้ค่ะ เดี๋ยวไปบ่เห็นเจมิวนั่น อยู่กับลูกสองคน ยายเฒ่าน่ะมา ยายเฒ่านั่นอยู่เทิงเฮือนพู้น ไปเล่นกับเจมิวก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นแนวใด พี่น้อง ฝนตก แล่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ป๊าด พี่น้อง สาวคิด สาวคิดเล่นในยังไงนะ แชทหาผู้บ่าวบ่ บ่ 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 แม่
ไม่ใช่
ไผอยู่เทิง
นี่
ว้าย ไออีลอย คือมืนตาตื่นบ่ลูก
สบายดีป้าลุง
โอ้ย หมาน้อยเอ้ย เป็นอะไรไปหยอดยา
บ่ได้หยอดซ้ำ เขาว่าเดือนหน้านะ
อ้าว อ้าว ไห้ ไห้ต้อนรับ ของถ่ายไปเล่นอยู่พู้นว่าฝนตก
บ่ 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 อีลอยอยากบ่
เนี่ยคือเอากินนมอันนี้บัดนี้
กินนมอันนี้นำ ชงไว้แล้วให้กินเลย อันนี้มันเสีย
นมแม่ก็กิน นมอันนี้ก็กิน
แม่น
เพราะว่ากระเทินได้ซื้อมาแล้วพี่น้อง ซื้อมาเฮาสิปะไว้ก็เสียดาย เลยเอามา มาให้อันน้องหนูน้อยกิน กินเท่านั้นแหละ แนมอีกเด้ แนมอีกเด้ แนมเบิ่งแม่อีกเด้ เดิน กินหยังแนวนั้นบ่ลูก คือเห็นแชทไปหาพี่สังเขาเลยอยู่โฮงสีอยู่หยังอยู่หยัง
ว่าสิเอาบัตรเติมเงินนำ บ่อยู่แล้วก็ไปซื้อเอา
เขาเลยบ่อยู่ เขาไปซีเขา พี่น้อง สาวอยู่ไหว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 เว้ย แม่นหยัง แม่นหยัง
อิ่มหรือบ่อิ่ม อ่ะ ลูกละ บ่อิ่มก็กิน กินให้มันเบิดซ้ำจั่งบ่เสีย เสียดาย
<laughs> เสียดายของ ซื้อมาเป็นเงินเป็นคำ
ชงเลยว่าสิไปหยอดยาจังหน่อยนี่
เออ
อันนั้นก็เลยชงไว้ให้เลย
ยายเป็นไห
เออ
มีพร้อมยังไงเหี่ยว
เอามาเลย สิเช็ดปากให้เธอ วุบ วุบ ได้เอาผ้าออกลงมาวุบ
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเฮ้ย เพิ่นแอบพี่น้องเมื่อคืนนี่บ่ได้หายบ่
คืนนี้
เป็นบางมื้อ
คืนนี้หนูไม่ได้ให้
เพิ่นบ่ได้ให้
น่ะน่ะ
ตอนนี้เพิ่นก็ให้ อยากกินอันนมแม่บ่จัก พอสะก่อนโดดแห้งโพด พ่อเพิ่นไปใส่
หา
หาตามเคย หาเลาะ เลาะป่าเลาะโคกป่าตะนะ หาอยู่หากิน บ่ได้อยู่ได้เซา มาอีกเลยน้อยซอยอันสะมิวนี่นี่
เออ เปลี่ยนใหม่ได้แล้ว
เจ้าสิอุ้มได้ติเฮ้ย
เปลี่ยนใหม่ได้แล้ว
เนี่ย หน้าจอโทรศัพท์นี่ เนี่ยแม่หน้าจอ
ฝนตกเมื่อกี้นี่ประแดดออกเลยพี่น้อง งออีเด้อ พอเจอบ่กล้าอุ้มดอกยังน้อย
กินนม
โอ้ยเพิ่นส่งมาเพิ่นสิไปอัน พาอีน้อยๆไปหยอดยาอะไร บ่ได้หยอดแล้วกลับมาให้ลูกกินคือเก่า
จังนั้นมันหายก็เลยสิเอาใส่ปาก
ยันมันหายเวลานั่นนะ
ส่งไป
เวลาไปหยอดยา
ปากเข้าบ่หยอดกันให้มันกินเลย
<laughs>
เสียดายของอย่ามันเสีย
เขาบ่กล้าหยอดบ่
เขาบ่กล้าหยอดบ่
บ่ เขาว่าซักยาแล้วบ่หยอดก็ได้เขา เอาไปซักยาจ้ะ บ่ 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 บ่เสร็จ
อย่ายุ่ง อย่ายุ่งมันนะ
อย่ายุ่งกับฉันนะ ฉันอยากนอนนะตอนนี้
เออ
นอนก็นอนติ
ฉันอยากนอน ฉันอยากนอน อันก้อยคอยก็ไปสิได้พี่น้อง ขนาดนั้นอยากนอนนะกะต้องก้อยแห้งๆ เพิ่น เพิ่น
โอ้ย คอยก็บ่ได้ อยากให้ก้อยแห้งๆ แม่ก็บ่ทัน
แดงนะ
เดิงเดิงเดิง เออ
ยังเนาะ สาวนี่เดี๋ยวขีดก็หลบอย่างดี
ฮอดอยู่บ่นี่
ฮะ อีหยังฮอด
โดย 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 สบายดีป้าลุง
ถามว่ากล้องฮอดบ่
เห็นบ่เลยเห็นบ่เลยเห็นบ่เลย
เพิ่นย้านว่าย้านพี่น้องบ่เห็นเพิ่นบ่
อยู่เลยหั่นน่ะ
ตายบัดนี้
หมักแนวนี้พี่น้องเอ้ย
มักเต้นเบิ่งหน้ามาแยกกะอันร้องเพลงเฮ็ดได้นี่อยู่
บ่มักแนวใดเบิ่งพ่อน่ะมาแล้วเปิดเพลงให้ฟังโลด
เอ้ยอีเป้าเปิดเพลงไงปังบ่ดุอีเป้าเปิดเพลงไงปังบ่ เออ อีไรหมักแนวนี้บ่ลูก พี่น้อง เปิดหมักแนวนี้ได้พี่น้องเอ้ย
มักเต้นมักม่วน
เนี่ย
มักซิดมักฮอนบ่
มักสิบมักฮอน
<laughs> ตาย
สมพอแล้วพอซื้อหยังให้น่ะ
จริงจริงจุงอะจุงจริง
ซื้อสาวหยังให้น่ะพอมันน่ะ
จะไปพังชื่อพ่อ
เออ
ชื่อจริงนะเด้อกับเมีย
ชื่อน้องจารวี
น่ะ ชื่ออันเล่นๆเด้ ชื่อเล่น
เล็กเศษเล็กเศษ
เศษเล็กเศษ มันเป็นตะกล่องกดแล้ว
แล้ว
กดแล้วพี่น้อง
นี่
แม่ที่แท้จริงคืออยู่นี่เด้อ มึงสังเกต สังเกต
<laughs> เพิ่นอยู่นำแม่เพิ่นรับเลยน่ะ นาน รับเลยนางจารวีรับเลย
รับขักปัญญังพี่น้อง
ขึ้นแล้ว
นี่คือแม่ตัวจริงจ้ะ อันนั้นน้องหมิวก็แม่ตัวปลอม อ่ะรับเลยบลู ไอ้สาวจ้ารับเลย จาระบีรับแล้ว
แล้วเบิ่งนอนน่ะคือย่านผิดผิด เข้าใจผิดฮักป้า
พี่น้องเอ้ยบ่ได้หายได้
ป้าถ่าย
อุ้ยลมพ้นก็มาแล้วพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
แต่ย่านแท้นี่
เดี๋ยวลูกขึ้นเทิงบ่
อุ้ย เออย่านเด้
คนลงมาแล้วพูน้องโอ้มาแล้วพู
อุ้ยเบิ่งนี่ ป๊าดโธ่
มีร้อยอยู่นี่สินะ มีร้อยอยู่นี่เถอะนะ บ่ เอาขึ้นเทิงบ่บ่ได้ชนไผขนอนน่ะก็ดิ บัดไห้ป๊าดน้องมิวอ่ะ ไห้พี่โลอีนี่เว้ย
พอเจอได้ยังมาขายน่ะป๊าดโธ่
แล้วถึงบ่นะ
<laughs> หมอแบตตะกี้พี่น้องพอเจอได้มาน่ะเบิ่งแน่
ขายว่าทุกอย่างที่มีความ
พอได้ข่าวบัตรเติมเงิน
เออพอได้ค่ะบัตรเติมเงินตอนนี้ห่อนเงินหลาย
เออ พอได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละบัตรเติมเงินกะ
รับซื้ออันเล็กก็จะมาซื้อ
เขามาจับมาซื้อเลขน่ะ เป็นมาซื้อเลข
เล็กก็เอาหมอไพ่ก็เอาโทรศัพท์ใกล้ก็เอาบ่
โลละ2,000พี่น้อง โลละ2,000กีบเป็นเงินไทย5 บาท
โลละ 5 บาท 5 บาทพี่น้อง
โลละ 5 บาท น้องอ้อยก็ได้มาคือกันพุ้น ป๋องเบียร์ก็ซื้อ ป๋องกาแฟก็เพิ่นก็ซื้อคือกัน นั่นกะต่ารถ ป๊าด หม้อแบต <laughs> หม้อแบตของพ่อเจ้ย เพิ่นก็ซื้อ โลละ 5 บาท
โอ้ย อันนี้บ้านเจ้าของ อันนี้ก็ดี คิดว่าคนอื่นคนไกลพุ้น <laughs> หาไปแล้วของกู นอนแล้วพี่น้อง ลูกเขานอนแล้ว ลง ลูกสาวเขานอนเลย สาว บ่
เจ้าของ เจ้าของเอาเก่าอยู่
โทนเด้ ลูกสาวปิ่นนั่น พี่น้องเจ้าของ ในใช้เงินดอนนะ มาส่งดู
อันนี้ก็บ่แม่นพวกอันเจ้าบิ่งบ่
จัก
แต่ว่าพวกเขาบิ่ง กี้ก็บ่ได้ดำ
ใคร ผัวบิ่ง
ดอลลาร์
พี่น้อง
ขายหม้อไฟ
จักหม้อไฟไผเอามาขาย ลักมาขายอีกนี่ หม้อไฟไผ ใบดอน
เดี๋ยวได้ขนมพอดี
ใช่เบิ่ง ป้า พี่น้อง
8,000 นี่นะ
8,000 8,000 กีบแล้วเป็น 8,000 บาทพี่น้อง มีแต่เงินอันนั้น อิหยังน้องอ้อย
น้องเจอได้ 3,000
น้องอ้อยได้ขนม
เทิงแลกขนม เทิงอัน
ขาย
เทิงถือ ซื้อพี่น้องเอ้ย ครั้งนั่นนี่แหละ ครั้งนั่นนี่แหละ มันผุ่นมันจังบ่นั่น
เขาคิดเด้
ขาย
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 บ่ได้แลก
2 โลครึ่งได้ 5,000
ว้า เจ้าคิดได้ 5,000 พี่น้อง
โลละ 2,000
โลละ 2,000 สิลงตกกะเบย ไปได้ไหม ลงก่อน ฝากไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ป้า คือหน้าใหญ่แท้ คืองามแท้นะ